เท้าเราไปจ่ายค่าประกันกันเถอะนะคะ วันนี้นะคะ พี่srilannaนะคะ จะพาไปจ่ายประกันชีวิตนะคะ อของบริษัทนะคะ เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เพราะว่า พี่srilanna อาจจะแบ่งปันเรื่องการจ่ายค่าประกันชีวิตนะคะ เพราะว่า เราจ่ายกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจ่ายยังไงให้ได้เงินนะคะ เพราะว่าทุกวันนะคะเราเราจ่าย บางคนจ่ายเป็นรายเดือนเนาะบางคนก็จ่ายเป็นรายวันรายปีนะคะ แต่ของพี่srilannaนี่จ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ก็ วันนี้พี่srilannaจะพาไปจ่ายนะคะ ผ่านนะคะแอป Shopee นะคะ เพราะว่าเวลาเราจ่ายผ่านแอป Shopee เนี่ยเราจะได้เงินนะคะไหนๆเราก็เสียเงินในการจ่ายแล้วนะคะ เราก็ไปจ่ายให้มันได้เงินนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายต้องต้องเสียอยู่แล้ว แต่ว่าในเมื่อจะจ่ายทั้งทีนะคะ ก็ต้องให้คุ้มใช่ไหมคะ จ่ายแล้วให้มันได้เงินนะคะ เดี๋ยวพี่srilannaจะพาไปจ่ายนะคะ ไปกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราไปที่แอปของ ShopGenix ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเข้าไปนะคะ ให้เราเข้าไปตรงที่ร้านค้านะคะ พอเรากดเข้าไปที่ร้านค้านะคะ จะมีนะคะ ให้เราเห็นการจ่ายค่าไฟค่า เบี้ยประกันชีวิตอะไรต่างๆ แล้วก็ห้างมากมายในนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะจ่ายผ่านนะคะ Shopee นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Shopee เลยนะคะ กดที่ Shopee เข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปที่ continue to app นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะพาเราไปที่แอปของอ่า Shopee นะคะ แอปของ Shopee เราก็เข้าไปที่นะคะ เข้าไปที่จ่ายบิลนะคะ ในนี้เขาจะมีเติมเงินมือถือนะคะ จ่ายบิลค่าไฟเติมเกมอะไรต่างๆนะคะ บัตรเครดิตนะคะ บิลโทรคมนาคม แพ็กเกจเน็ตนะคะ แล้วก็ อ่าหลายๆตัวนะคะในนี้นะคะ แต่ของเรานะคะจะเป็นคำว่าจ่ายบิลนะคะ อ่าในนี้ไม่เห็นมี เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ เราไปพิมพ์ค้นหาก็ได้นะคะ จ่ายบิลค่ะ ถ้าเราหาไม่เจอนะคะ เราก็ไปพิมพ์ ค้นหานะคะคำว่าจ่ายบิลนะคะ อ่าจ่ายบิลนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมี ให้เราเลือกนะคะ บิลค่าน้ำค่าไฟนะคะ บิลโทรคมนาคมบัตรเครดิตนะคะ แล้วที่เราจะจ่ายวันนี้ก็คือประกันนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปที่ บิลประกันนะคะ จะมีให้เราเลือกหลายบริษัทมากมายนะคะ ในนี้แต่ของของพี่ srilanna วันนี้พี่ srilanna จะจ่ายอของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปของเมืองไทยนะคะ สังเกตดูนะคะ เขาจะมีนะคะ เขาจะมีให้เราถ่ายนะคะ ถ่ายถ่ายรูป ตรงนี้นะคะ เราก็ในในใบเสร็จรับเงินในบิลของ บริษัทเนี่ยเขาเขาจะมีให้เรานะคะ เนี่ยค่ะพอเราเข้าสแกนนะคะ เขาก็จะวิ่งมาที่ ประกันของเราเลยนะคะ อ่าสังเกตดูนะคะของพี่ srilanna เคยจ่ายไว้แล้ว เคยชำระไว้แล้วนะคะเขาจะมีหมายเลขกรมธรรม์นะคะ แล้วก็จำนวนเงินที่เราจะต้องชำระนะคะ อ่านี่เราก็จะเข้าไปชำระเงิน เราก็กดไปที่การชำระเงินได้เลยนะคะ กดชำระเงินค่ะ อ่าของพี่ srilanna จ่ายผ่านธนาคารกรุงเทพนะคะ ตรงนี้นะคะ ผ่านธนาคารกรุงเทพ ผ่านแบงก์กรุงเทพเราก็กดเข้าไปที่ชำระตอนนี้นะคะชำระเงินเนาะชำระตอนนี้กดเข้าไปเลยค่ะ เขาจะพาเราไปที่แอปของธนาคารนะคะ ที่เรามีอยู่ในเครื่องที่เราใช้อยู่นะคะ ครั้งแรกอาจจะยุ่งยากหน่อย เราต้องไปผูกบัญชีไว้นะคะ แต่พอเราเคยจ่ายแล้วนะเขาจะจำนะคะ นะคะเขาจะมีเขาจะพาเราไปที่แบงก์ของแอปของธนาคารกรุงเทพที่แอปธนาคารที่เราจ่ายอยู่นะคะ ของพี่ srilanna จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ นะคะ เราก็กดใส่รหัสผ่านของเรานะคะ แล้วก็ชำระได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ที่เราจ่าย ผ่าน บิลธนาคารจ่ายค่าประกันชีวิตนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมีใบใบเสร็จใบสั่งซื้ออยู่ใน Shopee นะคะพอเราจ่ายเสร็จเราก็กด เข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะคะ การทำธุรกรรมก็เหมือนเราทำธุรกรรมผ่าน จ่ายผ่านธนาคารทั่วๆไปนะคะ แค่เราผ่านตรงนี้เราได้เราจะได้เงินคืนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ ก็ง่ายๆนะคะ ง่ายง่ายไหมคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการจ่ายเงินจ่ายประกันชีวิตนะคะ และจ่ายยังไงให้เราได้เงินคืนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการจ่ายผ่านนะคะแอป ShopGenix ของเรานะคะ ง่ายๆ แค่โหลดมาใช้ โหลดมาไว้ในมือถือนะคะ คุณจะจ่ายค่าอะไรจ่ายยังไงคุณก็ได้เงินคืนนะคะ วันนี้พี่srilannaก็มาแบ่งปันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ